ดวงอาทิตย์ที่กำลังคล้อยต่ำย้อมสีขอบฟ้าให้เป็นสีแดงเข้ม ขณะที่ท้องฟ้าด้านบนเป็นสีเทาหม่น ดวงตาของเหมได้ทอดมองเมอยาวไปไกล ไกลไปอย่างไร้สิ้นจุดหมายปลายทาง ก็เพราะใจมุ่งมั่นปรารถนาอยากท่องเที่ยว อยากเปิดหูเปิดตา อยากเห็นในสิ่งที่เขายังไม่เคยพบเห็น แต่ทว่าเขากลับต้องมาโดนพัชราเมียรัก ห้ามไม่ให้เขาต้องออกไปจากบ้าน ด้วยคำทำนายทายทักจากหลวงตาจันที่วัด ที่ห้ามให้เขาต้องออกเดินทางไกลจากบ้านเป็นเวลา1 เดือน โถเพียงแค่วันเดียวที่เหมต้องหมกตัวอยู่แต่บ้านกับบริษัทที่ทำงาน ใจของเหมชายหนุ่มก็ยังแทบจะแตกสลายตายไปวันละหลายร้อยรอบมาแล้ว จนพัชราเมียรักของเขาที่ได้เฝ้ามองดูอาการหงุดหงิดของเขามานานแล้ว และหล่อนเองก็เข้าใจถึงอาการที่อยู่ไม่เป็นสุขของสามี ร่างบอบบางจึงก้าวเข้ามาหาเขา และโอบกอดร่างสูงใหญ่ด้วยความแสนรัก เหมขา พัดรู้นะคะว่าเหมคิดอะไรอยู่ อย่าเพิ่งคิดหนีไปเที่ยวไหนเลยนะคะ อยู่บ้านกับพัดบ้าง อยู่เพียงแค่เดือนหนึ่งเท่านั้น จากนั้นเหมจะไปเที่ยวไหน พัดก็จะไม่ห้ามอีกเลยนะคะ เหมคนดีของพัด ถึงพัชราจะพยายามอ้อนวอนด้วยน้ำเสียงที่แสนอ่อนหวานสักเพียงใด เพื่อวิงวอนให้เขาได้อยู่ติดบ้านบ้าง แม้อยากจะออกไปเที่ยวจริง ก็ขอให้อยู่แต่ในกรุงเทพ ห้ามออกต่างจังหวัด เหมยอมรับว่าเครียด เครียดจนถึงกับเผลอตะโกนเสียงดังสนั่นลั่นบ้าน อยากเที่ยวป่าโว้ย อยากเห็นสิงสาราสัตว์ อยากเห็นภูเขา อยากเห็นดอกไม้ป่าจังโว้ย พัชราที่กำลังจะก้าวมาเพื่อเอ่ยชวนเหมไปทานข้าวกับหล่อน ต้องถึงกับหยุดชะงัก แล้วใช้ดวงตาคู่สวยตวัดขอนส่งให้เขาอย่างไม่พอใจ เพิ่งจะแต่งงานกันไม่ทันข้ามปี แทนที่เขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดเสน่หากับหล่อน แต่นี่เหมกับโหยหวนข้ามควรคิดอยากแต่จะเข้าป่า พัชราเองก็อยากจะรู้นักว่าในป่ามีอะไรที่ชวนให้ต้องหลงไหลนัก แม้หลวงตาจันห้าม เหมก็ยังคิดที่จะดื้อรั้นไปเที่ยวป่าเสียอีก พัชราทนไม่ไหวจึงแผดส่งเสียงคุนๆใส่เขา ใบหน้างดงามกลับกลายเป็นบูดบึ้งไปในทันที อะไรกันคะเหม แต่งงานกันยังไม่ทันข้ามปี ก็คิดจะหนีไปไกลเสียแล้ว เหมหัวเราะเบาๆ ก่อนเอ่ยเสียงอ่อนหวาน อย่างวิงวอนขอในสิ่งที่เขาปรารถนา โธ่พัดจ๋าพัดเองก็รู้มาก่อนหน้านี้แล้วไม่ใช่หรือจ๊ะ ว่าผมน่ะชื่นชมการท่องเที่ยวป่าเขามากสักเพียงใด เสน่หาของป่าเขามันอยู่ตรงที่มีต้นไม้สูงใหญ่ มีสัตว์ป่าน้อยใหญ่ และสารพัดสัตว์วิ่งวุ่นกันไปมาหาอาหารกิน และก็ยังมีภูเขาที่สูงเทียมฟ้าให้ได้แหงนหน้ามองความงามบนท้องฟ้าเสียอีกด้วยนะ ตกลงนะผมขอเที่ยวป่าครั้งนี้ครั้งสุดท้ายจริงๆ และเมื่อกลับจากเที่ยวป่าครั้งนี้ผมจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินไว้เพื่ออนาคตของเราสองคน และอาจเพื่อลูกๆอีกสัก10 คนด้วยนะจ๊ะ เหมวิงวอนอย่างอ่อนหวานระคนอ่อนเศร้าทั้งถ้อยคำน้ำเสียงและแววตา แต่ทว่าพัชลายังคงเชื่อในคำทำนายจากหลวงตาจันที่ห้ามเหมออกจากบ้าน1 เดือน เพียงแค่1 เดือนเองเหมคงไม่ขาดใจตายไปเสียหรอก พัชลาคิดและปฏิเสธเสียงแข็งที่จะไม่ให้เหมเข้าไปเที่ยวป่าอีก ไม่ค่ะเป็นตายอย่างไรพัดก็จะไม่ยอมให้เหมต้องออกไปจากบ้านอย่างแน่นอนค่ะ ไม่เชื่อพัดเหมก็น่าจะเชื่อหลวงตาจันท่านบ้างนะคะ เหมไม่ใส่ใจใดๆในคำวิงวอนจากพัชลาเขาหน้าเสียผิดหวังเสียใจ แต่คนอย่างเหมแล้วเมื่อปรารถนาสิ่งใดแล้วก็ต้องได้เสมอ แค่เข้าไปเที่ยวป่ามันถึงต้องตายเลยหรือไง เหมคิดโต้พัชลาอยู่ในใจ ตกลงว่าพัดจะไม่ให้ผมไปเที่ยวป่าจริงหรือครับ ไม่กลัวว่าผมต้องขาดใจตายไปต่อหน้าต่อตาพัดหรือครับ เหมยังคงออดอ้อนภรรยาสาวแสนสวยของเขาต่อไปอีก หวังให้อีกฝ่ายยอมใจอ่อน ไม่ค่ะหากต้องตายเพราะไม่ได้ออกเที่ยวป่าจริง งั้นเหมก็จงรีบตายเสียตรงนี้เลยนะคะ ตายในบ้านเรานี่แหละค่ะพัดจะได้เห็นศพของเหมก่อนใครๆพัชลากระแทกเสียงขุนใส่หน้าเหม แล้วสะบัดหน้าหนีอย่างไม่พอใจ ก่อนกระแทกส้นเท้าก้าวหายเข้าไปในห้องนอนอย่างไม่พึงใจในความดื้อรั้น และต้องการชัยชนะของสามีที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในขณะนี้ หลังจากที่เหมได้พยายามวิงวอนขอพัชลาไปเที่ยวป่าไม่สำเร็จเขาจึงทำตัวเป็นปกติ คือเช้าของวันใหม่ที่ต้องไปทำงานที่บริษัท แต่เพราะเหมเป็นคนที่ตั้งมั่นหรือหวังอะไรจะทำแล้วต้องทำให้สำเร็จ ในขณะที่กำลังเตรียมตัวออกไปทำงาน เหมก็ได้แอบพัชลาเก็บเสื้อผ้าของเขาลงใส่กระเป๋าเดินทางโดยที่ไม่ให้พัชลาได้รู้เห็น แม้พัชลาได้ก้าวมาชวนเขาทานอาหารมื้อเช้าด้วยกัน เหมยังตีหน้าปกติของเขาทำพูดเสียงอ่อนหวานเอาใจพัชลา เพื่อให้อีกฝ่ายตายใจและไม่ระแวงแคงใจใดๆกับสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ในขณะนี้ จะไม่ทานอะไรก่อนไปทำงานหรือคะเหม พัชลาเอ่ยเสียงอ่อนหวานใบหน้ายิ้มละลื่นเหมือนทุกๆครั้งที่ชวนเหมรับประทานอาหารฝีมือหล่อนก่อนที่เขาไปทำงาน วันนี้ผมต้องรีบเข้าบริษัทนะคงไม่ทานอาหารมื้อเช้ากับพัดหรอกนะพัดทานคนเดียวไปก่อนนะจ๊ะ พัชลาเริ่มหน้างอหงิกขึ้นมาทันทีก็เพราะวันนี้หล่อนอุตส่าห์ตื่นนอนแต่เช้าทำน้ำพริกกะปิและทอดไข่ใส่ชะอมของโปรดให้เหมได้กิน เพื่อเอาใจเขาและง้องอนเขาไปในตัวที่หล่อนขัดขวางไม่ให้เขาไปเที่ยวป่า ก็เพียงแค่1 เดือนเท่านั้นที่หลวงตาสั่งห้ามไว้ และถ้าหากเลย1 เดือนไปแล้วเหมจะเข้าป่าหรือขึ้นเขาลงห้วยอย่างไรพัชลาก็จะไม่ขัดขวางเขา พัดอุตส่าห์ทำกับข้าวที่เป็นของโปรดเหมทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งน้ำพริกกะปิทอดไข่ใส่ชะอม จะไม่ชิมฝีมือพัดสักนิดหรือคะ พัชลาออดอ้อนเสียงอ่อนเศร้า หากอีกฝ่ายกลับยิ้มละลื่น นาอย่าทำหน้างอสิจ้าคนสวย หน้างอแล้วเดี๋ยวไม่สวยนะ ตกลงนะจ๊ะวันนี้พัดทานข้าวไปคนเดียวก่อนนะจ๊ะ อ้อน้ำพริกกะปิกับไข่ชะอมทอดนะถ้าพัดตั้งใจทำและอยากให้ผมทานจริงๆก็ทำบุญกรวดน้ำให้ผมทานก็ได้นะฮ่าฮ่า เหมยังอดพูดติดตลกแล้วหัวเราะอย่างพออกพอใจที่ได้พูดเย้าให้สีภรรยาต้องโกรธและยืนหน้างอได้อีก จากนั้นเขาก็รีบเดินหน้าตั้งออกมาจากบ้าน โดยที่ไม่หันหลังกลับไปมองหน้าพัชลาอีกเลยว่าเป็นเช่นไร มีเพียงพัชลาที่ต้องยืนใช้มือทั้งสองข้างขยี้ที่ดวงตาของหล่อนเองเพราะไม่เชื่อในสายตาของหล่อนที่มองเห็นเหมไร้ศีรษะ หล่อนยืนขยี้ตาทั้งสองอยู่เป็นนาน แล้วก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ว่าหล่อนได้เปิดเตาแก๊สทิ้งไว้ในครัว จึงรีบก้าวเข้าไปในครัวอีกครั้งโดยที่ลืมเรื่องที่มองเห็นเหมไม่มีศีรษะตั้งไว้บนบ่า พอก้าวพ้นออกมาจากบ้านได้เหมก็ยืนถอนใจอย่างโล่งอก นึกภูมิใจในตัวเองที่หาทางหลบหนีพัชลาไปเที่ยวป่าจนได้ แล้วเขาก็ก้าวขึ้นมานั่งประจำที่นั่งคนขับรถ เปิดเพลงเบาๆนั่งฟังเพลงไปก็ขับรถไปเรื่อยๆ จนถึงจุดหมายปลายทางที่เหมจะไปนั่นก็คือจังหวัดแพร่ เหมจอดรถไว้ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งของอำเภอสอง และที่แรกที่เขาจะต้องไปพบเพื่อสอบถามพื้นที่ให้ดีเสียก่อน นั่นไผ นั่นไผเหมยืนมึนงงอยู่สักครู่และก็คิดว่าชายชราผู้นี้อาจจะถามหาต้นไผ่ จะหาต้นไผ่หรือครับคุณลุง ชายชราที่สวมเสื้อหม้อห้อมสีน้ำเงินเข้ม ยืนจ้องมองเหมตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าเห็นการแต่งกายเป็นชาวกรุง ชายชราจึงยิ้มอย่างมากไปด้วยไมตรีแล้วเอ่ยขึ้นว่า คนเมืองนี่เอง ฟังคำเมืองบ่ฮู้ เฮาจะอู้กำเมืองฮือ ชายชรายังคงเผลอพูดภาษาเหนือให้เหม เหมจึงยิ้มอย่างอ่อนโยน แล้วเอ่ยอย่างสุภาพกับชายชราขึ้นมา พูดภาษากลางเถอะครับ ผมฟังภาษาเหนือไม่ค่อยจะรู้เรื่องครับ ชายชราจึงยิ้มอย่างอ่อนโยนให้แก่เหมอีก ดวงตาคู่เหี่ยวย่นของชายชราที่มองมายังใบหน้าของเหม เปี่ยมไปด้วยความปลาบปลื้มและยินดี คงเป็นจริงดังคำพูดของใครหลายๆคนที่มักพูดกันว่า คนเหนือมักชอบให้มีคนภาคกลางมาเที่ยวบ้านเมืองของเขาเอง ได้สิพ่อหนุ่ม ฉันน่ะอู้ ไม่ใช่ ฉันน่ะพูดภาษากลางได้ ว่าแต่พ่อหนุ่มจะเดินทางไปไหนหรือ สิ้นคำที่มากไปด้วยไมตรีจากชายชราชาวเหนือ ทั้งใบหน้าที่อิ่มเอิบไปด้วยความเมตตาจากชายชรา เหมจึงบอกจุดประสงค์ของเขาในทันที พร้อมกับถามถึงสถานที่ที่เขากำลังจะเดินทางไปที่นั่น มีอะไรที่ชวนสนใจบ้าง ชายชราเองก็ได้บอกกับเหมถึงทุกสถานที่ของเมืองแพร่ว่ามีที่ตรงไหนบ้างที่ควรเที่ยว แต่ยังมีอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่ชายชราห้ามให้เหมได้เข้าไปอย่างเด็ดขาด เพราะสถานที่ตรงนั้นมันคือแดนอาถรรพ์ ดินแดนที่แม้คนเมืองแพร่ยังหวาดกลัว จนขนหัวลุกชัน ไม่กล้าแม้จะเอ่ยไปถึงดินแดนอาถรรพ์แห่งนั้น เพราะอะไรหรือครับลุง ผมถึงจะไปในป่าลึกของอำเภอสองนี่ไม่ได้ เหมถามอย่างสนใจ และเขาก็เป็นคนที่แปลกอย่าง สิ่งใดที่มีคนห้าม เหมยิ่งอยากรู้อยากเห็น และอยากจะไปเหยียบสถานที่นั้นๆ ที่ตรงนั้นมันอันตรายสำหรับพ่อหนุ่ม หรือแม้แต่ผู้คนที่นี่ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปเหยียบในป่าดงดิบหรือแดนอาถรรพ์กันเลยสักคน ชายชราพูดเสียงอ่อน หากแต่ดวงตาคู่เหี่ยวย่นกลับมีความหวาดระแวงกลัวซ่อนเร้นไว้อย่างลึกๆ แดนอาถรรพ์หรือครับ เพราะอะไรหรือครับคุณลุง ตรงป่าดงดิบหรือแดนอาถรรพ์นั่นมีสัตว์ร้ายหรือครับ อันนั้นน่ะผมก็เข้าใจอยู่หรอกครับ ขึ้นชื่อว่าป่าแล้วก็ย่อมต้องมีทั้งสัตว์ร้ายและไม่ร้ายปะปนอยู่ด้วยกัน แต่ผมคิดว่าสัตว์ร้ายน่าจะมีมากกว่าสัตว์ไม่ดุร้ายนะครับ เหมยังคงดื้อดึงที่จะไปเข้าป่าดงดิบให้จงได้ ยิ่งชายชราชาวแพร่ห้าม เขายิ่งอยากไป และยิ่งอยากไปมากๆ ก็ตรงคำว่าแดนอาถรรพ์ก็ยังอยากรู้อยู่เหมือนกันว่าคำว่าแดนอาถรรพ์นั้นได้มาอย่างไรกัน เพราะเหตุใดจึงต้องใช้คำว่าแดนอาถรรพ์ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับคุณลุง ผมขอฝากรถไว้กับคุณลุงสักวันนะครับ ผมจะเข้าไปเที่ยวป่าสักครู่ แล้วจะกลับออกมา พูดจบ เหมก็ก้าวออกจากบ้านของชายชราชาวแพร่ในทันที แล้วเดินด้วยเท้าเปล่า หายเข้าไปในป่าลึก หรือดินแดนอาถรรพ์ สิ่งใดที่ถูกห้าม เหมก็ยิ่งปรารถนาไปให้ถึง แล้วที่สุด เหมก็ได้เดินบุกป่าฝ่าดง ไปจนถึงป่าดงดิบ หรือแดนอาถรรพ์จนได้ เหมแทบไม่อยากจะเชื่อกับสายตาของเขาเลย ในป่าที่ลึกแสนไกลจะมีหมู่บ้านตั้งอยู่ เหมก้าวเข้าไปหาชายที่สวมชุดดำทั้งชุดคนหนึ่ง ที่กำลังเดินผ่านทางเข้ามาพอดี ขอโทษครับ ที่นี่เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรหรือครับ ชายคนนั้นไม่ตอบคำถามจากเหม หากแต่ยืนตัวแข็ง ในตาขวางขวางจ้องมองหน้าเหมอย่างตาขวางขวาง เหมเริ่มงง ก็เพิ่งจะพบหน้ากันเมื่อคู่นี้เอง แล้วเหตุใดชายผู้นั้น จึงใช้สายตาที่มองเขา เหมือนกับว่าโกรธแค้นกันมาสักร้อยพันปี คุณครับ หรือว่าคุณฟังภาษากลางไม่ออก แต่บังเอิญว่าผมเองก็พูดภาษาเหนือไม่ได้ด้วยเหมือนกันครับ เหมพูดอย่างเริ่มหนักใจ ในเมื่ออีกฝ่ายก็ฟังภาษากลางไม่ได้ อีกฝ่ายก็พูดภาษาเหนือไม่ได้ คราวนี้แหละคงลำบากละ เหมคิด แต่ขณะที่เหมคิด พันชายผู้นั้นก็ได้เอ่ยเสียงแข็งกระด้างขึ้นมาว่า คนที่นี่เขารู้อยู่หรอกว่าใครเป็นอย่างไร ใครพูดภาษาเหนือไม่ได้ เขาก็จะพูดภาษากลางด้วย เหมยิ้มออกมาอย่างเต็มหน้า นึกว่าเขาคงไม่รอดแล้ว งั้นผมขอถามนะครับ ว่าที่นี่คือหมู่บ้านอะไร คุณพูดมาดีกว่า ว่าคุณต้องการมาพบใคร เมื่ออีกฝ่ายพูดออกมาตรงๆ เหมเองก็เลยพูดไปอย่างตรงๆ กับอีกฝ่ายไปทันทีเลยว่า เขาคือนักท่องเที่ยว และปรารถนาที่จะมาเที่ยวในหมู่บ้านแห่งนี้ ชายผู้นั้นจึงได้พาเหมมาพักที่บ้านของเขา เหมพึงใจที่ได้พบกับคนดีมีน้ำใจเช่นนั้น ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่คุณยอมให้ผมมาพักที่บ้านของคุณ ไม่เป็นไร คุณเดินทางมาไกล คงจะเหนื่อย และอยากพักผ่อน เชิญคุณนอนพักผ่อนไปก่อนนะครับ อ้อถ้ามีเสียงอะไรเกิดขึ้นนอกกระท่อม คุณก็อยู่นิ่งๆนะ อย่าได้คิดอยากรู้อยากเห็นอะไรเด็ดขาด พูดจบ ชายผู้นั้นก็ก้าวหายไปจากกระท่อมที่เขาจัดให้เหมได้นอนพักผ่อนในค่ำคืนนี้ แต่ขณะที่เหมกำลังจะทิ้งตัวลงนอนกับเสื่อที่ชายผู้นั้นปูไว้สำหรับให้เขานอน สมองของเขาก็เกิดหวนคิดไปถึงคำของชายผู้นั้น ที่สั่งห้ามเขาออกนอกกระท่อมอย่างเด็ดขาด ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แล้วที่บ้านป่าบ้านเขาเช่นนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้น เหมคิด แล้วส่ายหัวไปมาก่อนทิ้งตัวลงนอน พันนั้นเหมก็ได้ยินเสียงใครหลายๆคนที่กำลังเดินไปมาอยู่รอบๆกระท่อม และก็ยังมีเสียงผู้คนมากมายหลายคนที่พูดคุยกัน จนเหมไม่อาจข่มตาหลับลงได้ เขาจึงลุกขึ้นนั่งแล้วแหวกข้างฝาที่ทำด้วยใบจากเพื่อมองไปด้านนอก จากแสงจันทร์ที่นวลสลัวจึงทำให้เหมได้เห็นชายหญิงมากมายหลายคนที่มีทั้งเด็กคนชราคนหนุ่มสาวที่กำลังเดินไปมารอบๆกระท่อม แต่ก็เป็นเรื่องที่แปลกอย่างมากนั่นก็คือทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือคนชราทั้งหญิงและชายต่างสวมชุดดำเหมือนกันหมดทุกคน ราวคนพวกนั้นจะเตรียมตัวไปงานศพใครสักคน แต่เวลาค่ำคืนใกล้เที่ยงคืนอย่างนี้ใครกันที่จะไปงานศพ หรือหากจะไปฟังพระสวดศพก็น่าจะเลยเวลาศพไปแล้วด้วยกะมัง แล้วหนึ่งในจำนวนผู้คนมากมายที่ทำท่าแปลกๆและขายกับพวกผีดิบนั่นก็คือชายที่พาเหมมานอนในกระท่อมแห่งนี้ เหมยิ้มเพราะถึงอย่างไรก็ยังมีมิตรอยู่ในคนจำพวกนั้น แต่เมื่อชายคนนั้นได้เอ่ยขึ้นมากับพวกเดียวกันกับเขา ได้ทำให้เหมถึงกับผงะ อย่าเพิ่งใจร้อนไปพวกเรา มันอาจจะยังไม่หลับรอให้มันหลับสนิทไปเสียก่อน พวกเราค่อยเข้าไปกินตับไตไส้พุงของมัน แต่ข้าหิวเองก็รู้ว่านานแล้วนะ ที่ไม่มีใครหลงเข้ามาในป่าให้พวกเราได้ชิมลิ้มรสชาติตับไตไส้พุงกันเลย พวกเราต้องทุกข์ทรมานอยู่กับความหิว สิ้นเสียงของทั้งสองที่พูดคุยกันนั่นเอง เหมยิ่งขนหัวลุก นี่เขามาผิดทางแล้วหรือไง มีหน้าเล่าชายชราในหมู่บ้านอำเภอสองถึงได้ห้ามเขานักหนาว่า อย่าได้ล้ำเข้ามาไกลจนถึงที่สุดของป่าแบบนี้ เหมหยิบพระที่ห้อยคอขึ้นมาพนมไหว้แล้วสวดมนต์หวังบารมีพระคุ้มครอง แต่เสียงจากบรรดาผีดิบที่อยู่ภายนอกกระท่อมกลับส่งเสียงโหยหวนคร่ำครวญแต่คำว่าหิวหิว และไม่ใช่เพียงแต่เสียงเสียแล้ว เมื่อประตูของกระท่อมที่ถูกทำขึ้นมาจากไม้ไผ่ ก็ได้พังลงด้วยฝีมือของเหล่าผีดิบ เหมผวาลุกขึ้นยืนตัวแข็งสองมือกุมพระที่ห้อยคอไว้แน่น ข้ามีพระนะไอ้ผีดิบทั้งหลายอย่าเข้ามานะ เหมพูดเสียงสั่นๆและไม่สั่นแต่เพียงเสียงแขนขาของเหมยังพลอยสั่นไปด้วย คิดหาทางเอาตัวรอดขณะที่จ้องมองไปยังใบหน้าของผีดิบทุกตัวทุกตน โดยเฉพาะใบหน้าของไอ้ผีดิบที่หลอกให้เหมเข้ามาพักในกระท่อมแห่งนี้ ดวงตาของมันขาวไปทั้งดวงตา ไม่มีตาดำเหมือนกับมนุษย์ทั่วๆไป และมันก็กำลังเดินตัวแข็งทื่อตรงมายังเหม เหมตัดสินใจกระโดดข้ามบรรดาผีดิบหนีออกจากนอกกระท่อมมาจนได้และเขาก็ได้วิ่งวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต ยิ่งวิ่งก็เหมือนกับบรรดาผีดิบที่ไล่ตามมานั่นได้ใกล้กับตัวของเขาเข้ามาด้วยเช่นกัน ทั้งที่พวกมันก็เพียงเดินช้าๆตัวแข็งทื่อที่เหมือนกับหุ่นยนต์แต่กลับเดินมาทันคนที่วิ่งสุดชีวิตอย่างเหม ซ้ำยังพากันส่งเสียงหัวเราะอย่างเยือกเย็นชวนขนหัวลุกเสียอีก เหมนึกโกรธแค้นตัวเขาเองที่พัชลาห้ามไม่ให้เขามาเที่ยวป่าเป็นเวลา1 เดือนตามคำทำนายของหลวงตาจัน แต่เขาไม่เชื่อ บัดนี้เขารู้แล้วว่าเพราะเหตุใดหลวงตาจันจึงห้ามเขา หรือแม้กระทั่งที่ชายชราในหมู่บ้านก็ยังพูดแปลกและห้ามให้เขาเข้ามาเที่ยวในป่าจนลึกเกินไป เหมรู้แล้วว่าเพราะอะไรเขาจึงถูกห้ามปรามเช่นนี้ก็เพราะที่นี่มันคือหมู่บ้านผีดิบ ผีที่กินคนนั่นเอง ขณะที่เหมวิ่งไปสมองก็ทบทวนถึงคำพูดของทุกๆคนอยู่นั่น พันเหมก็ได้วิ่งไปสะดุดเข้ากับตอไม้อย่างจัง จนร่างของเหมล้มลงนั่งอยู่กับพื้น คราวนี้แหละเหล่าบรรดาผีดิบต่างก็ได้เข้ามายืนล้อมรอบร่างของเหมไว้ พร้อมกับส่งเสียงหัวเราะอย่างผู้มีชัย ขอบใจเองมากนะที่ใจกล้าเข้ามาเป็นอาหารให้พวกข้า เองคงไม่รู้หรอกว่าใครก็ช่างที่ก้าวเข้ามาในดินแดนอาถรรพ์แห่งนี้จะไม่มีใครรอดชีวิตไปสักคน เจ้าผีดิบหรือชายที่นำพาเหมก้าวเข้ามาในหมู่บ้านเอ่ยเสียงเยือกเย็นใบหน้าเหี้ยมโหดน่ากลัวจนเหมต้องเมินหน้าหนี ไม่อยากเห็นหน้าให้ต้องเกิดความหวาดผวามากยิ่งขึ้น ไว้ชีวิตฉันเถอะแล้วฉันจะทำบุญกรวดน้ำไปให้กินอยากกินอะไรฉันจะทำบุญไปให้กินทุกอย่าง เหมพยายามวิงวอนเหล่าบรรดาผีดิบอย่างน่าสงสาร หากแต่บรรดาผีดิบต่างกลับส่งเสียงหัวเราะอย่างเยือกเย็นไม่ว่าเหมจะวิงวอนขอความเมตตาจากเหล่าบรรดาผีดิบมากสักเพียงใด แต่ก็ไม่เป็นผล บรรดาผีดิบทุกตัวตนต่างกางมือที่มีเล็บยาวแหลมของพวกมันออก และต่างแสยะปากกว้างปากที่มีฟันยาวแหลมคม เหมหลับตานิ่งแล้วพยายามทำใจให้สงบ หากต้องตายเพราะบรรดาผีดิบพวกนี้ เหมก็จะไม่ขอต่อกรรมใดๆกับพวกมัน ขออโหสิกรรมเพื่อถวายแด่พระพุทธองค์ เพียงสิ้นคำอธิษฐานในใจเหล่าบรรดาผีดิบต่างก็ก้มลงใช้เล็บที่ยาวแหลมจิกลงที่หน้าท้องของเหมจนไส้ทะลักออกมาจากท้อง จากนั้นบรรดาผีดิบต่างก็ก้มหน้าลงฉกกินตับไตไส้พุงของเหมอย่างอร็ดอร่อยให้สมกับที่อดอยากกันมาช้านาน เพียงคืนเดียวที่เหมไม่กลับมาบ้านพัชราจึงเกิดความกระวนกระวายใจห่วงใยต่อสามี หล่อนจึงไปสอบถามกับเพื่อนสนิทของเหมที่บริษัท พัชราจึงรู้ตัวตนเองโดนเหมหลอกจนได้ พัชราทั้งเจ็บใจน้อยใจที่หล่อนเตือนไม่ให้เหมไปเที่ยวป่า1 เดือนแต่เขาไม่เชื่อ ถึงโกรธถึงน้อยใจแต่หน้าที่ของคนที่เป็นเมีย เมื่อสามีหายไปทั้งที่โดนทักไว้ด้วยพัชราจึงยิ่งห่วงเหมมากยิ่งขึ้น และในบ่ายของวันนั้นพัชราจึงรีบขับรถไปยังแพร่ในทันทีเพราะมั่นใจว่าเหมต้องไปที่นั่น ด้วยคำออดอ้อนขอไปเที่ยวแพร่จากปากของเหมเอง และกว่าที่พัชราจะเดินทางมาถึงแพร่ก็บ่ายของอีกวัน ที่แรกที่พัชราจะต้องไปถามข่าวคราวของเหมนั่นก็คือบ้านผู้ใหญ่บ้านนั่นเอง แล้วพัชราก็ได้พบกับชายชราคนเดียวกันกับที่เหมได้มาพบ อีหนูเป็นเมียของพ่อหนุ่มที่ชื่อเหมหรอกหรือ ชายชราถามเสียงอ่อนอย่างนึกสมเพชพัชราอยู่ในใจ เพราะตัวของแกเองก็มั่นใจว่าเหมคงไม่มีชีวิตแล้ว หายเข้าไปในป่าลึกถึง2 วัน 2 คืนแล้วนี่ และก็เป็นที่รับรู้กันแล้ว ว่าหากใครหลงเข้าไปในป่าลึกนั่น จะไม่มีใครรอดชีวิตออกมาได้ ชายชราจึงพูดถึงป่าลี้ลับนั่นให้พัชราได้ฟังหล่อนก็ยิ่งห่วงใยแต่ชายชราก็รับปากว่าจะนำพวกชาวบ้านไปค้นหาเหมกันในป่า และเมื่อทุกๆคนได้พากันเดินเข้าป่ามา แต่ก็ยังไม่ทันลึกเข้าไปในหมู่บ้านผีกินคน ทุกคนต้องพากันผวาเมื่อพบกับโครงกระดูกของคนที่นอนอยู่ พัชราถึงกับร้องไห้โฮเพราะหล่อนจำเสื้อของเหมได้ ไม่มีใครสักคนหรอกที่ได้ก้าวเข้าไปในแดนอาถรรพ์แห่งนี้แล้วจะรอดชีวิตกลับมา นี่ก็ไม่ใช่โครงกระดูกมนุษย์แหลก ที่พวกเราพบกันนะ มันหลายโครงกระดูกมาแล้ว ชายชราบอกกับพัชราแล้วหันหน้าไปบอกกับพวกชาวบ้านให้ช่วยกันเก็บกระดูกของเหมเพื่อให้พัชรานำกลับไปทำพิธีอีก พัชราต้องกอดกระดูกของเหมกลับมายังบ้านของชายชราที่เป็นผู้ใหญ่บ้านทั้งน้ำตาอาบหน้า คืนนั้นพัชราคงต้องพักอาศัยที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านชั่วคราว ด้วยเป็นคำเชื้อเชิญจากตัวของผู้ใหญ่บ้าน และภรรยาของผู้ใหญ่บ้าน แล้วคืนนั้นวิญญาณเหมได้มาเข้าฝันพัชรา พัชจ๋าผมขอโทษขอโทษที่ไม่ฟังคำเตือนจากพัชผมมันสมควรตาย พัชราผวาจะอ้าปากกรีดเสียงร้องแต่ก็ไม่มีเสียง จึงได้แต่นั่งตัวแข็งทื่อ และเป็นฝ่ายฟังเหมพูดแต่เพียงผู้เดียวในความฝัน พัดจ๋าผมรักพัดและจะรักตลอดไป รักทุกชาติภพ หากชาตินี้ผมมีกรรมผมต้องขอไปชดใช้กรรมของผมก่อน ชาติหน้ามีจริงขอให้เราทั้งสองได้เกิดมาคู่กันอีกนะพัด และผมสัญญาว่าจะเชื่อฟังพัดทุกคำ อย่าลืมเอาน้ำพริกกะปิและไข่ทอดชะอมทำบุญส่งมาให้ผมกินด้วยนะ พูดจบเหมก็ส่งรอยยิ้มที่แสนอ่อนโยนละมุนให้แก่พัชลา เหมือนเป็นรอยยิ้มสุดท้ายจากเหม จากนั้นร่างของเหมก็ได้เดินจากพัชลาไปอย่างช้าๆและในที่สุดร่างของเหมก็ได้กลายมาเป็นเปลวไฟที่ค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตาของพัชลา และเรื่องราวทั้งหมดของแดนอาถรรพ์ก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ